เครื่องแล้วลงจากรถ
นายเป็นใครอ่ะ
ลง ตำรวจลงรถมาก่อน
ตำรวจอะไรใส่หน้ากากแบบนั้นอ่ะ
เป็นชุดสืบราชการแล้วอะนะไม่เปิดเผยตัวน่ะ
พอดีตามคนใน
ให้ตาย
ใช่
หมายอยู่อ่ะ
จะดูบัตรไหม
มาหน่อยลงมาฉันตาม
อ๋อ
ได้
คนในหมายอยู่อ่ะ
ตามคนในหมายอยู่
เขาชื่ออะไรอ่ะ
เอาบอกนายก็รู้ดีลงมาดิ
แดเนียล
ก็บอกแค่รายละเอียดนะรูปร่างหน้าตา
ทำไมฉันรู้สึกว่า ฉันไม่ปลอดภัยเลยอ่ะให้ตายคุณ
ดับ
นาย
คุณทำเหมือนโจรเลยอ่ะ
เครื่องแล้วลงจากรถดับเครื่องแล้วลงจาก
เนี่ย
ให้ความร่วม
รถ
ดับเครื่องแล้วลงจากรถ
มือกับ
ให้ตายผมก็กลัวน่ะคุณมีบัตรตำรวจหรือเปล่าคุณช่วยผมดูก่อนอ่ะผมไม่
ผมมี
ก็
ไว้ใจอ่ะ
คุณก็ลง
ก็ก็มาดูสิก็ลงมาดูสิ
ผมให้คุณลงมาดิ
คุณคุณต้องจะคุณต้องแสดงให้ผมดูก่อนสิให้ตายเถอะ
คุณอยากโดนจับข้อหาไม่ความร่วมมือเหรอ
โอ้ไม่เอาเรื่องมือนี่โดนจับด้วยเหรออ่ะ
ใช่
ใช
คุณ
่
คุณไม่ไม่เปิดเผยตัวเลยว่าคุณเป็นเจ้าที่อ่ะ
หน่วยหน่วยลับอ่ะ
หน่วยลับให้ตายใครก็พูดได้หน่วยลับผมก็เป็นหน่วยลับเหมือนกันน่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เร็วๆ ลับแค่ไหนอ่ะ
บอกให้ลงจากรถ
ผมขอดูบัตรก่อนผมขอดูบัตรก่อน
เอาไงอะ ยัดข้อหาเลยแม่
นี่คุณมีสิทธิ์อะไรวะ
ขอวอสี่ร่วม
บอกให้คุณลงจากรถ
มีคนขัดขืนไม่ยอมลงจากรถ
ผมขอดูบัตรก่อน ไอ้ตาย
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
ถ้าผมเห็นหน้าคุณตำรวจผมจะยองลงจากรถเลยคุณถอดหน้ากากได้ไหมเอางี้ดีกว่าเออ
สิบห้าที่เซ็นทรัลสิบห้าที่เซ็นทรัลมาหน่อย
คุณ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 ตำรวจถอดหน้ากากสักคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลงจากรถให้เลยอ่ะ ให้ตาย
นี่พอดีคือผม
เขาไม่เชื่อว่าเราเป็นตำรวจ ขอวอ
โอเคอ่
ไหนคุณลงลงมา
สี่
าโอเคทำลงให้ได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 ้เอาผมเชื่อแล้วผม
จอดรถหน่อยสิ
เนาะ
เชื่อแล้วอ่ะ
ไปเลยไปเลยเลย
ไปไปตรวจดิ
ว่า ดับเครื่องยัง
ดับเครื่องด้วย
ไอ้ตายต้องดับเครื่องด้วยเหรอ
ดับเครื่องด้วยใช่
กำลังทำการตรวจเช็ค
ลงไปตรวจที่สอง สองคนลงไปตรวจที่สองคน
เดี๋ยวลงไปเองกำลังตรวจเช็ค
ให้ตายเจ้าที่จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวให้
จัดเลยจัดเลยจัด
อ่ะ
เดี๋ยวให้ลูกน้องฉันน่ะเดี๋ยวให้ลูกน้องฉันเป็นคนตรวจแล้วกันแต่ฉัน
โอ้โห
เอามาห้าพันนี้
ดูแล
ให้ตาย
ห้าพัน เอามาห้าพันเดี๋ยวนี้
โอ้ โห ไม่มีอ่ะมีมีหรือเปล่าฉันค้นในกระเป๋าตังค์ก่อนอ่ะ
เร็วเร็ว
โอ
ดูให้ไหวเลย
้ ฉันมีอยู่ห้าพันดอลน่ะได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
เพื่อชีวิตฉันน่ะ
ห้าพันได้
ห้าพันก็โยนลงมาเร็ว
โยนเลยโยน
วางลงที่พื้น
ได้เลยอ่ะโยนแล้วอ่ะให้ตายอ่ะ
หยิบมา
ฉันเก็บเอง
หยิบมา
อาเก็บ
เจ้าหยิบมาเจ้า
เอาไปก่อน
หยิบไปหยิบไป
ถอยไปก่อนใช่ไหมอ่ะให้ฉันถอยก่อนหรือยังไงอ่ะ
หยิบไปหยิบไปกินกันยัง
อย่าอย่านั่งทับเงินสิ
อ่ะเดี๋ยวฉันค่อยๆคุกเข่าค่อยๆขยับขึ้นนะอย่า
หยิบเงินยัง
ฉัน
ยิงฉันนะเอาโอเคอ่ะ
อ่า
ให้ตายยิงยางรถฉันด้วยฉันไม่มีกล่องซ่อมฉันขอกล่องซ่อมหน่อยอ่ะ
ไป
ไปซ่อมที่อู่แล้วกัน
ให้ตาย
เอาล่ะขอบใจมากเลยที่
ขอบคุณที่ให้
เฮ้ยออกไปออกไปออกไป
ให้ความร่วมมือนะ
โอเคอ่ะ
เลยออกไปเลยออกมา
ไปไปออก
จะลุกได้หรือยังอ่ะ
ลุกเลย